แร็คหลังคา Isuzu MU-X นะคะทรง SCR-Basket No.9 นะคะ เป็นงานอลูมิเนียมทั้งชุดทั้งชิ้นเลยนะคะ คุณลูกค้าได้เดินทางมาที่ SCR ราชาแร็คหลังคาเพื่อทำการติดตั้งแร็คหลังคาให้กับเจ้า MU-X คันงามคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เลือกตัวถาดทรง SCR-Basket No.9 พร้อมด้วยคานขวางทรง RB03 สีดำขาจับตรงรุ่น แนบเนียนแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เอาใจสำหรับสายป่าสายลุยนะคะ ผู้ที่รักสไตล์Off-Roadนะคะ แต่ไม่อยากได้งานเหล็กเพราะมันหนักใช่ไหมคะ และมีโอกาสขึ้นสนิมแน่นอนค่ะ มาที่เราได้เลยนะคะ เราเป็นอลูมิเนียมทั้งชุดทั้งชิ้นเลยนะคะ และรูปทรงโฉบเฉี่ยวทันสมัยแน่นอนค่ะ ไหมคะแป๊บหนาๆอลูมิเนียมหนาๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวนะคะ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ คานขวางที่เราให้คุณลูกค้าไปนั้นนะคะ ทางเราก็ได้ทำยางปิดร่องคานด้านบนและร่องคานด้านล่างให้คุณลูกค้าด้วยนะคะทำการยึดระหว่างตัวคานขวางกับตัวถาดด้วยสาแหรกนะคะ เป็นสไตล์ที่โดดเด่นของทาง SCR เช่นเดิมค่ะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่ใช้รถรุ่นไหนอยู่นะคะ อยากติดแร็คหลังคานะคะ เรียนเชิญมาที่ SCR ราชาแร็คหลังคาเลยนะคะ เรามีให้เลือกหลายแบบหลายทรงเลยทีเดียวค่ะ ปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะ ยินดีดูแล ยินดีบริการยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรนะคะ เราก็จะมาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ สวัสดีค่ะ